เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผม First Forever กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว High Grade Gundam Build Fighter Gundam Build Strike นั่นเอง Full Package ด้วย เออ ก็หลังจากที่ไม่ได้รีวิวกันดั้มมานานหรือไม่ได้เปิดกล่องมานาน ก็อยากจะกลับมารีวิวสักหน่อยนะครับ หลังจากไปเล่นพวก พวกเนี้ย เนี่ยพวกเบเบดมานานนะครับ ก็ก็อยากจะมากันดั้มบ้างนะครับ ถึงจะไม่ค่อยมีคนดูแต่ก็ก็ชอบทั้งกันดั้มทั้งเบเบดเลยนะครับ ก็อยากให้มีคนดูแบบทั่วถึงหน่อยนะครับ ก็มา เราก็จะมา unbox กันเลย ก็จะมาดูกล่องก่อนนะครับ ก็ตรงข้างหน้านี้ก็จะเห็นตัว Build Strike นะครับ เป็น Build Strike Full Package นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวของ Backpack นะครับ เป็น backpack ที่สามารถเปลี่ยนรูปได้ของคุณเซนะครับ คุณเซก็ทำมานะครับ ก็เอ่อกันดั้มตัวนี้คนขับคือเลจินะครับ เลจิ เลจิจะเป็นคนขับ ส่วน เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนสร้าง คนสร้างกันพาตัวนี้ก็คือ เอ่อ อีโอริเซนะครับ เออ เป็นแบบว่า builder นะครับ นี่ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าตอนใส่ ตอนใส่ตัวของ backpack มันดูรกไปหน่อย <laughs> จริงๆผมชอบตอนที่ไม่ใส่มากกว่านะครับ ตัวนี้มันก็จะให้ปืนมาสามกระบอกนะครับ แล้วก็จะให้ shield มาหนึ่ง แล้วก็เป็น beam saber สองคู่ตามมาตรฐานเลยนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่า ภาคนี้สามารถเอาไปเล่นกับตัวไหนได้ หรือว่าเอาไปเล่นของภาคไหนได้ ก็หลักๆก็จะเป็นของภาคกันดั้มซีดนะ เพราะว่าตัวนี้ ตัวนี้เขาดัดแปลงมาจากตัวสไตล์นะครับ เป็นตัว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลย เป็นตัวแรกที่ออกมานะครับ เปิดกล่องกัน ก็ในกล่องก็จะมีถุงอยู่ หนึ่งถุง สองถุง สามถุง แล้วก็ คู่มือการประกอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคู่มือกันก่อนเลย ก็ในส่วนของคู่มือก็จะ มีข้อมูลบอกนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆ ก็ภาคนี้ก็จะเป็นแบบว่าไม่ไม่เหมือนภาคก่อนๆที่ เป็นแบบ เรียกว่าไงอะ ไม่เหมือนภาคก่อนๆที่แบบว่าเป็นสงครามจริงๆ หรือว่าเป็นคนเข้าไปขับในกันดั้มจริงๆ แต่ภาคนี้จะเป็นการละเล่น แบบว่าเป็นกันพาที่ประกอบเองแล้วก็เอาไปเล่นอะไรอย่างนี้เป็นความฝันในวัยเด็กเลยที่อยากทำแบบนี้นะมากๆนะ <laughs> นี่คนคนไพลอตหรือว่าคนขับก็มีอยู่สองคน หนึ่งคืออิลิเซสองคือเลจิ ไม่ใช่เลจิอิลิเซนะครับ นี่ ยูริเซจะเป็นคนคุมแบบว่าพวก พวก เขาเรียกว่าไงอะข้อมูลต่างๆเออ ส่วนเลจิจะเป็นคนบังคับบังคับหลักนะครับ หน้านี้ก็จะเป็น พวก เอ่อ พวกประวัติต่างๆอะไรอย่างนี้หรือว่าแบบการออกแบบดีไซน์ว่ามาจากตัวอะไร อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของ Build Strike แบบเท่ๆเลย นี่ก็จะเป็นคู่มือการประกอบนะครับ เดี๋ยวจะมานับแผงกันนะครับว่ามีกี่แผง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีอยู่เก้าแผงนะครับ เก้าแผง มัน ก็ต้องดูหรอกเนาะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนการเปลี่ยนรูปของแบ็คแพ็คนะครับ โอเค มาดูแผงกันดีกว่า ปรับกล้องก่อนนิดนึง ก็ไม่นิดหรอก โอเค กล้องซ้าย แกะถุงแรกก่อน เฮ้ย แกะยากแฮะ แกะยากอยู่ นี่ ก็จะมีแผงสีฟ้า แผงสีแดง แผงสีเหลือง แล้วก็ พี ซี นะครับ โอ้ย ไม่เสี่ยงด้วย เอาคัตเตอร์ก็ได้ นี่คัตเตอร์ใกล้ๆพอดี ก็อยากจะบอกว่า เอาจริงๆนะ สั่งมาสองตัวเลยตอนเนี้ย อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ขอเป็น Build Strike ก่อน นี่ก็จะเป็น อ่า Beam Saber แล้วก็จะเป็นส่วนเกาะ ก็จะมีแผงเป็นแผง มันเป็นแผงของไอเนี้ย แผงของตัวใหม่หรือว่าบิวของสไตล์ก็ไม่รู้นะ น่าจะมีแผงทำของของสไตล์มาบ้างแหละ นี่ นี่ก็จะเป็นแผงสีฟ้า แล้วก็จะเป็นโครงด้านในนะครับ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ซึ่งก็มีเยอะ พอสมควรเลย ส่วนหลักๆ หลักๆก็น่าจะเป็นของไอ้นี่นะ ของ ของ backpack ส่วนใหญ่นะ โอเค โอเคครับ เดี๋ยว เรามาเจอกันตอน ที่ผมประกอบเสร็จแล้วละกัน ไปเลย โอเคก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับ ตัว Build Strike Gundam Full Package นะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าต่อไม่ยากเลย แต่ว่าสติกเกอร์ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ ก็ detail รายละเอียดอะไรค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่ สวยมาก เดี๋ยวมาดูอาวุธที่มันให้มาก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ให้ Action Blade มานะ นี่ก็คือ beam rifle ขนาด เอ่อ ขนาดกลาง และนี่ก็คือ beam อ่ะ ก็เป็น beam beam แบบเล็กอ่ะ เออ เป็นอาวุธ beam และอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ปืน ปืนที่ มีอานุภาพแรงของ ของอิลิเซที่เขา ที่เขาประ ประกอบขึ้นมาทำเองแบบ original เลย นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น shield นะครับ เป็น shield เป็นโล่ ตัวนี้ก็ไม่มีมือไม่มีมือมา ไม่มีมือมาเปลี่ยนนะ มีแต่มือแบบกำนะครับ ตัวนี้จะมี beam saber สองอันอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีเป็น เอ่อปืนใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นของของตัว backpack นะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของตัว backpack ก่อน นี่นะครับ ก็จะเป็น backpack ที่สามารถเปลี่ยนรูปได้ของ ของยูริเซนะครับ ก็ ก็จะเป็น backpack ของร่างแรกนะครับ เพราะร่างสองจะเป็น ของตัวเอ่อของตัว Star Backpack นะครับ นี่ ก็เป็นคล้ายๆกับเครื่องบินเจ็ตเลยก็เท่มากเลยนะครับ เป็น คอไฟเตอร์คล้ายๆคอไฟเตอร์คล้ายๆกัน นี่ โอเค ต่อไปถอดอาวุธก่อน ถอดยากจังวะ โอเค ก็มาดูส่วนของตัว เอ่อ Build Strike นะครับ กล้องเบลอไว้ เบลอกว่าเดิมอีก แป๊บนึงนะ โอเค มา มาดูส่วนของตัว Build Strike กันนะครับ ก็ ส่วนตัวของ Build Strike นี่ก็คือแบบ ขยับนี่ก็ค่อนข้างที่จะอิสระ และแน่นหนาพอสมควรเลย แต่ว่าข้อศอกได้แค่นี้ <laughs> ข้อศอกได้แค่นี้นะครับ นี่ได้แค่นี้ ได้ไม่เยอะ หัวก็ขยับได้ หนึ่งร้อยหกสิบองศา หัวไหล่ก็ ไม่ค่อยได้ ไม่ได้ได้เลยเลย แขนก็อ้าได้ประมาณนี้เลย นี่ แล้วก็หมุนได้รอบขนาดนี้เลย แล้วก็ส่วนตัวของเอวก็จะยกแยกได้ แต่ว่ามันจะแน่น ส่วนกระโปรงก็ปกตินะครับ ต้องตัดไอ้ตรงกลางออกถึงจะแยกกันไอ้นี่ได้ ขาก็ได้แค่นี้ คือแบบน้อย น้อยมาก นี่ ส่วนเท้าก็ ยกได้อย่างนี้ แต่ว่าก็ กระบังเท้ามันหลุดง่ายนิดนึง ก็สำหรับตัวนี้นี่ผมคิดว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าอยู่นะ แต่ถึงจะ action ไม่ได้เยอะก็เถอะเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็น ชิ้นส่วนของเอ่อของตัว Strike ตัวเก่า น่าจะหลักอยู่ เพราะว่าแผงใหม่ก็ไม่ค่อยไม่ไม่น่าจะมีเยอะขนาดนั้น แค่น่าจะเปลี่ยนสีเฉยๆอะไรอย่างนี้ สติกเกอร์นี่คือแบบตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะ แบบสติกเกอร์เยอะ สติกเกอร์ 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 นี่ก็สติกเกอร์ สติกเกอร์เกือบหมดอะเนี่ย สติกเกอร์เต็มเลย แต่ก็เป็นตัวที่งดงามเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่ผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียว ก็แบบว่าในราคา ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ได้ทั้งโล่ โล่นี่ก็สวยใช้ได้เลย เห็นปะ ได้ปืนมาสามกระบอก แล้วก็ได้ beam saber มาอีกสองอัน ก็ ถือว่าตัวนี้คุ้ม แต่กว่าจะต่อเสร็จนี่ก็หลายชั่วโมงใช้ได้อยู่ โอเค ก็สำหรับ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน